ไม่มีอะไร ฉันเขียนแค่ตกแต่งไว้ ฉันขอโทษด้วยนะที่ทำพิธีพังทั้งหมดเลย
เอานี่ เออหายไปไหนแล้วนะเนี่ย
ไม่รู้สิ เมื่อกี้ยังอยู่นี่อยู่เลย
ยายนั้นมั่นใจว่าทำอะไรได้ทุกอย่างแล้วไงล่ะตอนนี้ไม่กล้าเอาแขนให้ใครดูด้วยซ้ำไปเนอะ
อย่างน้อยก็เดือนหนึ่งนั่นแหละนะเห็นหน้าถึงจะจางน่ะธุรคาน่ะชนะแน่นอนเลยนะวันนี้นะ
เออเออใช่ใช่แต่ว่าหมายความว่ายังไง
นี่ลักษมีวันนี้วันธุรคานาวันนีวันดีนะ
โอ้
เอเจก็จะแต่งงานแล้วเธอธุรคากับฉันก็จะเอาชนะยาย Guddan นั่นแน่นอนเลยล่ะ
อืม เฮ้ย Guddan อยู่ไหนนะ ทำไมไม่มาให้เราดูสีเห็นหน้าก่อนไปหน่อยเล่า ฉันมั่นใจว่าต้องเข้มมากสว่างมากสินะใช่ไหม อืมขอดูหน่อยสิ
คิดว่านี่คือเรื่องล้อเล่นหรือยังไง ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตพยายามแก้ไขชื่อเสียงของตัวเอง แล้วนี่มาเขียนแบบนี้บนมือฉัน ทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ ทำไมเธอถึงทำกับฉันแบบนี้
อันนี้เดี๋ยว
อืม หายไปไหนแล้วล่ะ
นี่หายไปไหนมาฉันน่ะสนุกมากเลยนะยายนั่นร้องไห้เลยล่ะ
แค่นี้ยังไม่พอหรือยังไงกัน
ก็นั่นแหละที่ฉันจะบอกเธอน่ะเราจะต้องทำให้ยายนั่นน่ะขายหน้าต่อหน้าแขกทุกคนเลย
ใช่เลย
หุบปากไปเลย ฟังฉันให้ดีๆนะ เราจะต้องให้ Guddan ห่างไกลจากบ้านเราให้มากที่สุด
ฮะ
ถ้าหากว่ายาย Guddan นั่นยังมาที่บ้านของเราอีกแล้วก็เอเจจะต้องเล่นงานพวกเราตายกันไปข้างหนึ่งแน่ แล้วพวกเธอมัวแต่หัวเราะสะใจอะไรไร้สาระแบบนี้อยู่ได้
โอ้ใช่เลยนะฉันลืมคิดไปเลย อ๋อ นี่ Guddan หายไปไหนมาเนะฉันตามหาทั่วเลยนะ แล้วเออเธอวิ่งไปไหนเนี่ย
เออ ฉันก็แค่เบื่อๆนะชุดกี้ไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าเราไปกันเถอะแม่น่าจะตามหาพวกเราอยู่นะ
เดี๋ยวนะ ฉันไม่อยู่ที่นี่หรอกถ้าเธอจะไปนะ แม่ฉันกลับบ้านเองได้มากันเถอะ
ไม่อะชุดกีเข้าไปกันเถอะแม่ตามหาเธออยู่แน่ๆเลยถ้าแม่รู้นะแม่ต่อว่าฉันแน่นอนฉันกลับบ้านก็ไม่เป็นไรหรอกนะแต่ว่าเธอเข้าไปเถอะนะไปเถอะ
เออนี่ Guddan ฉันให้เธอกลับบ้านคนเดียวได้ยังไงกันเล่า อืมเข้ามาก่อนเถอะนะนะนะ
ชุดกี ฟังพี่นะเธอขออะไรก็ได้แต่ว่าครั้งนี้พี่ทำไม่ได้หรอก พี่ทำไม่ได้จริงๆรีบเข้าไปหาแม่เถอะนะ ไปเถอะแม่รอนานแล้ว เอาน่าเชื่อพี่เถอะ
ลูกสาวแม่เหมือนเจ้าหญิงเลย งามมากๆเลยจ้ะ
ขอโทษทีนะ แต่เจ้าหญิงของเธอจะไม่มีทางได้เป็นเจ้าสาววันนี้ ฉันจะทำให้ อักชัดจินดาแต่งงานกับกุดดานกุปตาที่ไร้ประโยชน์นั่น ไม่ว่ายังไงก็ตาม <laughs> อืม
เออนี่ชุดกี่เออนี่เห็น Guddan บ้างไหม
เออ Guddan ไปข้างนอกนะคะฉันพยายามจะ
ข้างนอกเหรอนี่ออกไปทำไมกันนะแม่บอกว่าอย่าไปไหนยังไงล่ะแต่กลับมาทำแบบนี้อีก Guddan นี่นะไร้ประโยชน์จริงๆไม่เคยฟังกันบ้างเลยเนี่ย
แม่เจนก่อนสิคะ Guddan แค่ไปสูดอากาศเดี๋ยวเดียวก็มาแล้วหรอนะไม่เห็นมีอะไรต้องกังวลเลย
โอ้ไม่นะ ใหญ่นี่ทำฉันแทบบ้าเลยเนี่ย เราต้องไปหยุดพาบซะก่อนนะ ถ้าพาบเดินหน้าทำตามแผน เราจะผิดแผนแน่เลยตอนนี้นะ
ทำไมแม่ถึงทำตัวแปลกๆนะปกติไม่ชอบ Guddan แต่เนี่ยตามหา Guddan ไม่ยอมหยุดเลย
ดีมากเลย หวังว่าจะไม่มีใครทำร้ายเธอนะ <laughs> เธอสวยขนาดนี้ ตามธรรมเนียมของเราเนี่ยเจ้าสาวตอนแต่งตัวแล้วจะต้องกินฮัลวาที่พี่เขยป้อนให้ กินสิ กินเลย คราวนี้ Guddan จะได้เป็นเจ้าสาวแทนเธอ และเอเจกับ Guddan จะต้องพ่ายแพ้เราแน่นอน คอยดูสิ ฮัลโหล ฮะ ได้ไงอ่ะเออเดี๋ยวฉันโทรกลับ เออ
เออฮะ
คือ คือว่า สิดดีโทรมา สิดดีบอกว่าฉันลืมเอาฮัลวาไปถวายพระเจ้านะ เออฉันจะต้องเอาไปถวายพระเจ้าก่อน นี่มั่นใจว่า Guddan น่ะ เป็นลูกสาวเธอจริงๆเป็นแม่จริงหรือเปล่าเนี่ยฮะไร้ประโยชน์จริงๆเลย ทำแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ เราควรจะทำตามแผนสิ
นี่ นี่อย่ากล้าดี มากล่าวหาลูกสาวของฉันเฉียวนะ แล้วจะให้ฉันทำยังไงจะสั่งให้ Guddan อย่าไปไหนแต่ว่าอย่างนั้นก็หนีไป แทนที่จะมาทะเลาะกันแบบนี้เรามาคิดกันดีกว่า ว่าเราจะแก้สถานการณ์แบบนี้ยังไงเข้าใจไหม
พอกันที ฉันจะทำตามแผนนี้คนเดียว และตอนนี้ ลูกของแกไม่สิเรวตีของฉัน จะช่วยฉันได้จะต้องมีคนแต่งงาน ต้องมีคนแต่งกับเอเจ งั้นให้เรวตีเป็นเจ้าสาวแทน
ผู้หญิงที่ดีจะต้องดูแลครอบครัวความสัมพันธ์คนในบ้านและดูแลบ้านได้แต่ว่าเธอน่ะทำไม่ได้ แน่นอนว่าเธอน่ะมันคนไร้ประโยชน์ ฉันก็เลยเขียนบนข้อมือของเธอไว้ เขียนเอาไว้เพื่อให้เธอจำได้และจะได้ไม่มีวันลืมไง ไม่รู้ว่าทำไมคนต้องต่อว่าเราแบบนั้น เราทำอะไรไม่เคยดีเลยอย่างนั้นเหรอ เมื่อไหร่คำพูดพวกนี้จะหยุดหลอกหลอนเราสักที ทำไมกันนะทำไมเราทำอะไรไม่เคยดีสักอย่างเลยอะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะคะ พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดตอบหนูที
ผู้หญิงคนนั้นไปที่วัด
เดี๋ยวก่อน
นี่คุณ
เราเจอเธอแล้วตอนนี้เธอน่ะอยู่ที่วัด
ก็ให้เยนั่นอยู่ที่วัดแบบนั้นต่อไปก็แล้วกัน ถ้าหากเยนนี่กลับมาที่บ้านของฉันอีกแล้วก็บอกได้เลย ว่าเราทุกคนต้องซวยกันหมดแน่ๆถ้าหากเอเจยังแต่งงานไม่เสร็จ ก็อย่าให้ Guddan กลับมาที่นี่ได้
ได้เลยครับตามนั้น ถ้าเรวตีดื่มน้ำนี่ Guddan จะมาที่นี่แน่นอนไม่ว่ายังไงยายนั่นต้องมาช่วย แต่ว่าโชคไม่ดีนะ ที่ยายนั่นจะต้องเป็นคนมาตกหลุมแทน
ได้ครับ
เออเออขอบคุณมากเลยนะแต่ว่าฉันร้อนมากเลยนะ
ยังดอกหน้าที่รักเอ้ย <laughs>
ไม่ว่ายังไงพวกเราก็ปล่อยให้ยายนั่นไปถึงพิธีไม่ได้
ชุจุกี้
ไม่ใช่ เธอทิ้งเรวตีไว้คนเดียวแต่ว่าอย่าห่วงไปเลย เอาอย่างนี้นะ ไปงานแต่ง ของอักชัดจินดาวซะในตอนนี้เลย ถ้าเธอไปถึงแล้ว ฉันก็จะปล่อยเรวตี แต่ถ้าเธอไม่ไป ถ้าไม่ไป <laughs> อืม
หยุดนะ
เรวาตีที่รักของฉัน บอกมาหน่อยสิถ้ากุดดานตามมาไม่ถึงทันเวลา เรวาตีต้องเจออะไรนะ <laughs> ฉันวางแผนเอาไว้แล้ว แต่ก่อนอื่น เธอจะต้องช่วยฉันก่อนนะ กุดดานน่ะ ถ้ามัน ไม่มาให้ทันเวลา ฉันบอกเลย ว่าชุดกีเนี่ยจะต้องตาย ตายอย่างแน่นอน เธอชอบไหมไอเดียนี้ ไอเดียของฉันเนี่ย <laughs> บอกมาสิบอกมาฮะ ว่าไง <laughs>
เฮ้ย
อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย ฮะ มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอเลย
โอ้ย
นี่ไปตามหากันเร็วไปสิ
ฮะ
เออนี่บูชาน คุณเห็นชุดกี่บ้างไหม ฉันติดต่อไม่ได้เลยนะ Guddan ก็ไม่รับสายด้วยนะ Guddan หายตัวไปนะคะแล้วตอนนี้ก็ชุดกี่อีกคนหนึ่ง นี่ฉันบอกสองคนนี้แล้วนะว่าให้อยู่ร่วมงานพิธีกันก่อนนะคะ Guddan ทำชุดกี่เสียคนหมดแล้ว
นี่คุณบางทีก็เกินไปนะคุณเตรียมตัวเข้าพิธีแต่ไม่ยอมให้ลูกสาวได้แต่งตัวสบายๆวันนี้เนี่ยไม่ใช่งานแต่งของทั้งสองคนสั้นหน่อย เอาไว้ค่อยตามหาลูกทีหลังก็ได้นะ ถ้าเจอแล้วเราค่อยจะกลับบ้านกันนะ
นี่ว่ายังไงนะคะคุณพ่อกับลูกนี่ไม่ต่างกันเลยนะตั้งแต่เรามาที่นี่นะคุณก็เอาแต่อยากจะกลับบ้านกลับบ้านอยู่นั่นแหละ นี่ไปตามหาลูกสาวคุณก่อนเลยนะถ้าเจอแล้วเนี่ย คุณก็เรียกฉันด้วยล่ะเพราะฉันจะตามไป รีบโทรมาหาเลยล่ะ นี่ฟังนะ ถ้าหากว่า สองคนนั้นกลับบ้านโดยที่ไม่บอกพวกเราเนี่ย ฉันจะไม่ไว้หน้าแน่
นี่สองคนนั้นยังไม่กลับหรอกนะใจเย็นเดี๋ยวผมตามเอง
ขอฉันยานเธอพร้อมแล้วนะอ๋อพร้อมค่ะพร้อมเออคือฉันไม่เห็นกุดดานกับเรวตีเลย
เออคือ
ใช่ค่ะเออพวกเขายังแต่งตัวกันอยู่ใช่ไหม
พวกเขา เออใช่ใช่
งั้นไปตามสองคนนั้นมาด้วยถ้าหากว่าพร้อมได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะตามให้นะคะไม่ต้องห่วงเลยคือที่จริงหากกุดดานไม่มางานแต่งงาน ลูกชายฉันก็จะยังไม่แต่งงานเออได้ค่ะคุณจินดาน คุณพูดถูกแล้วนะ ถ้าหากว่าไม่มีกุดดานเอเจก็จะไม่แต่งงาน งานแต่งนี้คือทางรวยของฉัน แต่ว่ากุดดานหายไปไหนแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ย ยายนั่นเนี่ยมันหายไปไหนกันนะ
นี่ฮะ ฮัลโหล นี่คุณ ยายนั่นหนีไปแล้ว ไม่รู้ว่าหนีไปได้ยังไงแต่ว่าเราไม่เห็นเลย
กุดดานหนีออกไปจากวัดแล้วงั้นก็แสดงว่า ตอนนี้กำลังจะมาที่งานแต่งงานของเอเจ